สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆที่รักทุกคนครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาแยงกล้วยด่างอีกเที่ยหนึ่งก่อนเด้อครับเด้อ ตื่นมาเช้ามื้อใดก็มาเบิ่งมาแยงแต่เรานี่ล่ะ ดีใจหลายครับ ดีใจหลาย กล้วยน้ำว้าด่าง ดีใจแบบใดติ อยากได้อยู่ครับอยากได้อันกล้วยน้ำกล้วยด่างนำให้บ้านเพิ่นน่ะแต่ว่า บ่มีปัญญาสิซื้อหรอกแต่ก่อนน่ะ เบิ่งในเฟซในไลน์ก็ต้นละ หลายหมื่นบาทว่าซั่น แต่ว่ากล้วยต้นนี้นะครับผมบ่ได้ซื้อมา เกิดขึ้นมาเองครับกลายพันธุ์ขึ้นมาเอง อยู่สวนนะครับอยู่สวนหลังบ้านนี่แหละ วังสองเดือนที่แล้วน่ะโอ้ยผมดีใจว่าซั่น ปานทึกรางวัลที่หนึ่งพุ่นละความดีใจของผมนะ <laughs> ก็เลยย้ายเรามาไว้ใกล้ๆบ้านนะใกล้ๆเห็นนี่แหละ สองเดือนแล้วครับ ย้ายไปไว้นี่ก็รอเบิ่งเมื่อได้ว่า ปานใดเราจังเสียน แตกหนอออกมาจังสิมีลูกให้ผม พอแตกหนอออกมาแล้วเด้ออีหลาเด้อ อยากเห็นหนอของเจ้าจัง เบิ่งดูครับพี่น้อง ความงามของเขาน่ะเบิ่งซอยผมนะครับ งามจับจิตจับใจอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพี่น้องงามคักงามแน่งามแท้งามว่า เบิ่งซอยนะครับเอา เอาเอาเอา คุณนายผมหันถือมีดมาอย่างไรฮะนะถือมีดมาอย่างครับ
เอาไว้อีหมายข้อใบตองไปห่อหมกทอเต้สู่กินสวย
ใบตองได้ใบตองเนี่ย
ใบตองกล้วยสวยตาเนี่ย
อุ้ย เจ้าก็มาสร้างว่า ต้นอื่นมีเจ้าคือบ่ไปเอาเจ้าคือสิมาเอาใบกล้วยด่างค่อย
นี่ได้ตัวนี้มาทานอีเซฟก็กันเด้
ว้ายเจ้าก็มา
นี่ได้ใบนี้ข้อใบอัน ที่เหมือนบ่สวยให้ดอกตา
เมนบ่นอบัดทีเนี่ย เมนบ่นอเมนบ่นอเจ้าคือว่า มาว่าจังซี่
มันงามๆค่อยก็บ่เอาดอกตา
คุณนาย เอ้
ขอใบขี้ลายๆเนี่ยใบอยู่ล่างเนี่ย
ใบขี้ลายอยู่เสยใบเสยใดค่อยกระห่วงบนแนวยาย
ข้อเนบ่ได้ด้วยตา
เจ้าฮูบ่ว่านะกล้วยนะค่อยหักค่อยแพงซ้ำใด ใบหนึ่งใบหนึ่งมูลค่าบ่แม่นน้อยๆพันเด้อคุณนายเด้
ฮูอยู่
อ
ก็ฮูอยู่ตา
เออ เอา
มาถามสิเซฟกว่ากันเด้
คุณนายข้อเขาก็บ่รู้ว่าอีว่าซะใดก็อีเอาก็เอาสนะเอาเจ้าเอาจักใบเจ้าก็เอาหั่นนะเจ้าเอาหางต่ำพุ่นเด้อเจ้าอย่าสู้เอาหางสูงเด้อ
ข้อจักใบ ข้อใบเดียวเท่านั้นตา
ใบซอกใบเจ้าก็เอารถ เอาเลยเอาเลยเจ้าเอาม่องไหน
นี่ข้อใบนี้ข้อที่ใบบ่สวยเนี่ย
เอาหันตี
ห่อหมกถามอีเซเซฟก็กันเด้
โอ้ยเจ้าก็ เฮ็ดบาปก็เห็นเนาะ เอาซั่นคันอีกใบหนึ่งเจ้าอีเอาก็เอา เจ้าเอาไปซองใบรถถ้ามันพอรถขนา โอ้ยพี่น้องเอ้ยคุณนายค่อยก็มาเฮ็ดบาปค่อยใส่เนาะมื้อเนี่ย มาตัดใบกล้วยด่างค่อยคักแน่เถอะว่า อันนี้ไม้ แดดไหมครับนะพี่น้อง เอาเจ้าอีเอาก็เอาเจ้าเอาให้พอเลย
ส่องใบพอ
เออเอาโอเคสองใบก็สองใบเอาไปเลย ไปไปไปเจ้าไปปะถินะเจ้าได้สองใบแล้วเจ้าไปปะถินะ เดี๋ยวค่อยมาให้อีกหรอกใบที่สามที่สี่เด้อค่อยให้แค่เจ้าแค่สองใบเด้อคุณนายเด้อ
พอส่องใบแค่เนี้ย ไปห่อหมกข้าวเต้สุกินละตา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยใจสิขาดหลอนๆ ค่อยก็มาเสียดายแท้เนาะ
วันนี้ค่อยมาเอาดอกตาใบสร้อยๆงามๆค่อยก็มาเอาดอกค่อยก็สิได้คือกันท่าแนว
ดี เออไปไปไปจะเอาไปซะหนะไป เอาไปห่อหมกไปให้มันได้กินช่วยเขา
หมกข้าวเต้สุกินเด้อ อาหารอีเซฟ เซฟก็ไปโตธรรมดา
<laughs> ครับคุณนายไป เอาไปอัน
หมกสุกิน
หมกกินช่วยเขาไป โอ้ยพี่น้องเอ้ย ค่อยก็มาเสียดายใช่เนาะบัดน่ะค่อยบ่เคยได้ปาดจักเที่ย มึงดู คุณนายเอาของผมไปสองใบดีๆครับพี่น้อง ใหญ่ไว้เด้ออีล่าเด้อ ออกนอไว้ๆ ออกนอไว้ๆ ให้ได้ขยายปลูกหลายๆต้นให้มันงามเต็มสวนแน่ เอาไว้เบิ่งไว้แยงให้งามหูงามตา เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแต่กองใบครับพี่น้อง แต่กองใบเรา งามไปแค่ซี่บ้านบ้านงาม บ้าน วาดจับใจแท้ๆเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งด้วยกัน ที่บ้านงามจับใจดีแท้ๆเบิ่งแต่กองใบกันโอ้ยบ่มีมุงตี เอ้าคุณนายตัดใบออกให้แล้วกัน โตไวไงไวเด้ออีล่าเด้อ ออกหนอออกลูกมาหลายๆเด้อ ถึกใจกับฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ